ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนกกต.จังหวัดนนทบุรีเข้าไปควบคุมตัวนายชาคริตอายุ 25 ปีพร้อมของกลางรถยนต์ 1 คันเงินสดจำนวน 1,200 บาทเอกสารรายชื่อประชาชน 92 รายชื่อโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่องและบุหรี่ไฟฟ้าไปสอบปากคำที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี หลังจากจับกุมตัวนายชาคริตได้ภายในซอยประเสริฐอิสลามตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาระหว่างที่มีการลงพื้นที่ไปเฝ้าระวังการกระทำผิดการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีและสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรี โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบพฤติกรรมน่าสงสัยจึงแสดงตัวและก็ขอเข้าตรวจค้นแต่ปรากฏว่าชายคนดังกล่าวกลับขับรถหลบหนีกระทั่งไปติดตามจนควบคุมตัวเอาไว้ได้ จากการสอบปากคำเนี่ยทางด้านของชายคนดังกล่าวรับสารภาพว่าตัวเองเป็นหัวคะแนนให้กับผู้สมัครนายกเทศบาลนครนนทบุรีรายหนึ่ง และรับเงินมาจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 92 รายชื่อรายละ 350 บาทแต่มีการหักค่าดำเนินการ 50 บาทและก็จ่ายให้รายละ 300 บาท จากนั้นก็มีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ปากเกร็ดดำเนินคดีตามพรบเลือกตั้งและพรบศุลกากรตามความผิดครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าด้วยอีกหนึ่งข้อหาครับส่วนความผิดการซื้อเสียงตามพรบการเลือกตั้งเรื่องนี้สำนักงานกกต.นนทบุรีได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ปากเกร็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะที่นางสาวชุลีพรชาญใบพัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนนทบุรีระบุว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลดำเนินคดีส่วนคำร้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีล่าสุดมีการร้องเรียนเข้ามาประมาณสัก 20 เรื่อง โดยมีการเน้นย้ำนะครับบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งทุกแห่งจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างโปร่งใส และหากประชาชนไปพบเบาะแสการทุจริตเลือกตั้งสามารถแจ้งกกต.ประจำจังหวัดนนทบุรีได้ครับ